รู้หรือไม่ว่าองค์กรระดับโลกเคยถวายเหรียญสดุดีแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ และวันนี้คุณก็อยู่กับช่องบุปผาศิวาลัยอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำให้รู้จักกับองค์การยูเนสโกก่อนเลย ซึ่งองค์การยูเนสโกมีชื่อภาษาไทยว่าองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกค่ะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน คศ 1946 หรือช่วงพุทธศักราชที่ 2489 มีประเทศสมาชิกทั้งหมดทั่วโลก 193 ประเทศนะคะ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงปารีส ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสค่ะ จุดประสงค์ของการก่อตั้งองค์การยูเนสโกนะคะ ก็เพื่อสร้างสันติภาพของโลก ด้วยการสร้างความเข้าใจระหว่างมนุษยชาติ ผ่านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม ปี 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จไปที่สำนักงานใหญ่ยูเนสโก ณ กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ตามคำกราบทูลเชิญของคุณโอเดร อาซูเล ซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่ของยูเนสโกเลยค่ะ โดยพระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกเข้าเฝ้า เพื่อการหารือในประเด็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรม อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ และการสนับสนุนการมีบทบาทของเยาวชน และกลุ่มเปราะบางในสังคมไทยค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงเน้นย้ำถึงพระกรณียกิจของพระองค์ ในการส่งเสริมและการพัฒนาการทอผ้าพื้นเมืองของไทย โดยเฉพาะการส่งเสริมการดำเนินการโครงการต่างๆค่ะ อันได้แก่ โครงการดอนกอยโมเดล รวมถึงโครงการนาวาโมเดลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ศูนย์การเรียนรู้บาติกโมเดลในภาคใต้ ตลอดจนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ก็ได้ทรงตรัสกับผู้อำนวยการใหญ่ของยูเนสโกว่า ประเทศไทยได้มีการเสนอให้ชุดไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ ซึ่งชุดไทยนะคะ เป็นชุดที่เป็นผลมาจากพระราชวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นผู้ทรงริเริ่มให้มีการออกแบบชุดไทย และเป็นการสะท้อนถึงคุณค่า ความงดงามและเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมที่หลากหลายของไทยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ผู้อำนวยการใหญ่จากยูเนสโกก็ได้ประกาศเชิดชูพระเกียรติ และได้ถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจ ด้านการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรม และการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรม ตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาด้วยค่ะ อันเนื่องมาจากพระราชกรณียกิจอันทรงเกียรติ อันทรงคุณูปกรณ์ทางด้านการอนุรักษ์ และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งมันเป็นงานวิจิตรศิลป์ และเป็นการขับเคลื่อนวัฒนธรรมเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยค่ะ ทุกคนสามารถไปอ่านข่าวต้นฉบับได้นะคะ เพราะเราจะได้เห็นพระราชกรณียกิจที่หลากหลายมากๆ แล้วก็เป็นพระปณิธานอันแน่วแน่นะคะ ในการสืบสานวัฒนธรรมไทย เพื่อยกระดับผ้าไทย สู่เวทีโลก เพื่อเป็นการประจักษ์แก่สากลค่ะ ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญมากๆนะคะ ในการธำรงอัตลักษณ์ของชาติอย่างสง่างาม และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดไม่ได้เลยค่ะ เราชาวไทยนะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นอารยะ ในความมีวัฒนธรรมที่หลากหลายของไทยนะคะ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ